สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตร กันไว้เนาะกันพลาด <laughs> 9 ชุดด้วยจ้ะว่าจะเอา6 ชุดเอา6 ชุดดีกว่าเนาะ ตัด8ออกไป ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ามาดูกันเลย ปากกาเป็นขาดว่า บลบนกันล่าง สุกแล้ว24 992 994ย้อนดูที่992เอาประกาศเป็นยังวะ เป็นอันนี้จังบอก กาไม่ออกเลย จะคือได้ไหม2 บวก 8 บวก 4 บวก 4 10เท่ากับ8 9 0เนาะ บวก 2 4 บวก 2เท่ากับ4 5 6 6 9 3จับคู่ก็คือ8 6 8 9 8 3 0 6 0 9 0 3ออกไปที่6 8 8 6หลักร้อยวิธีทำหลักร้อยนะคะ FC ถามมาว่าทำยังไงใช้หลักหมื่นกับหลักแสนนะคะ ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นก็คือ9 0 1 2นี้นะคะแล้วใช้หลักหมื่นลงมาก็คือหลักหมื่นมันเป็น9อยู่แล้วเอาไปเป็น4เลย9ก็ได้9 0 90นี่มันชนกันแล้วใช่ไหมมันก็มา90เลย มันก็มา0เลยเนาะ90นี้แล้วเราบวก4อีกนะ บวก4มันก็ได้4 5นี่ค่ะ เราเอาตัวที่ชนก็คือชนไปที่90 09 2ตัวเลขเราก็ได้มาที่0กับ9หลักร้อยวิธีทำหลักร้อยนะคะให้ FC ดูคลิปนี้แล้วเข้าใจนะ เข้าใจนะคะเราใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนี่นะคะลงมาเลย แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 1ตัวนี้บวก1บวก4บวก1บวก4บวก1บวก4บวก1นะคะตัวนี้ เอาตัวที่ชนนะคะบางทีมันก็ไม่เข้าเลยบางทีมันก็มาที่ตรงนี้ด้วย เราก็ เอามาใส่ จับ9กับ0มาใส่เลยก็คือ986 086เข้าตรงนี้นะคะ086มาที่086วิธีทำหลักร้อยนะคะหลักร้อยมัน อันนี้มันก็ จับคู่กันก็ได้เลย00 00นี่มันก็ มาแต่ถ้าเราจะจับคู่จริงๆมันได้16ชุด16ชุดนี่มันมาล่างเลย16ชุดนี้จะมาล่างเลย9009เราจับคู่กันก็ได้9900 9009เท่านี้ เด็กเอาไว้ที่นี้ ให้ FC ถ้าจับเลขล่างนะตัวที่มันชนนี่ มันชนแล้วใช่ไหม เราก็12เราไม่ต้องจับเรามาจับข้างล่าง4 5เลย เอา90มาจับอย่างทำอย่างนี้นะ9 9 9 0 0 9 0 0มันก็ได้เลขล่างที่00ได้หลักร้อยด้วยหลักร้อยมันจะมา9กับ0นี่วิธีหาหลักร้อยนะคะไม่ต้องบวกลบยากหรอก ไม่ต้องบวกลบยาก บวกก็มีบวกก็มีแต่มันก็เข้าหลุดหลุดเหมือนกันเพราะมันไม่แน่นอนเนาะ เราจับมาเลย99 90 09 00มันมาล่างเลย ต่อมาเลขที่ออกคือ820 086 820 086 แต่เลข เราจะใช้ พันหนึ่งครั้ง ร้อยสองครั้ง 10หน่วยอย่างละครั้ง ตามนี้นะคะ บวก2คงที่ ก็คือ0 0บวก0ก็ได้0บวก8บวก6 6บวก2 8บวก6เป็น14 8ละ9 10 11 12 13 14 4บวก2นะคะ4บวก2ได้6 6บวก2 6หรือ7 8 8 9 10 11บวก3นะคะ บวก3เป็น4จับคู่กันก็คือ4 8 4 1 4 4 6 8 6 1 6 4นี่นะคะวิธีหาหลักร้อยก็คือ8 9 0 1 2 3 8 9มันไม่เข้านะคะ มันมา2กับ3เอาที่3 4นะคะ ชนไป3ตัว ชนไปที่3ตัว4 5ไปเลย3กับ4หลักร้อย ก็คือ8 9 3 4 2 3 4 5ส่วนที่3กับ4นะคะหลักร้อยเราใช้ตัวนี้กับตัวนี้ ก็คือ3 6 1 4 6 1ให้ FC ทำหลักร้อยเอาจับใส่เองเพราะว่า มันไม่แน่มันไม่แม่น <laughs> มันจับไม่แม่น ก็คือ 774 361 774 361 เหมือนเดิม 1,001 ครั้ง 102 ครั้ง บวก 2 4 บวก 6 บวก 6 บวก 1 1 บวก 2 4 บวก 6 เป็น 10 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 1 บวก 2 เป็น 3 3 6 9 บวก 3 บวก 3 จับคู่ก็คือ 73 76 79 93 96 99 นะคะ สุดบนนะคะตัวนี้ บนล่าง <laughs> ไม่แน่เนาะ มันไม่แน่นะบนล่าง หลักร้อยของเราเหมือนเดิมเลย 7 8 9 0 7 8 2 3 เอาไปที่ 7 กับ 8 นะคะ หลักร้อยอ่ะ ไปที่ 8 9 3 8 7 3 ชอบก็จับใส่เองนะคะ ถ้ามันชอบตัวนี้ก็จับใส่ตัวนี้นะคะ จัดไป 93 ตัวเดียว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน 78 หลักร้อย 793 893 นะคะ 7 กับ 8 หลักร้อยนะคะ 78 หลักร้อย บางทีก็ไม่เข้าได้บางทีก็มา 10 มาหน่วย ดูคำเตือนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า